อาหารเหนือแบบดั้งเดิม รสชาติอาหารอร่อยสุดๆ ต้องร้านนี้เลย ตะวันวาเจียงไฮ้ใครมาเชียงรายฝนขอแนะนำร้านอาหารร้านนี้เลย เพราะว่าร้านอาหารของเขาเนี่ยเป็นอาหารเหนือแบบดั้งเดิม แล้วก็ยังมีอาหารภาคกลางรสเด็ดอีก เมนูเนี่ยมีมากถึง สองร้อย อย่างเลยค่ะ โซนที่นั่งของเขาเนี่ยมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เลย
เจียงไฮ้เจ้า เป็นร้านอาหารเหนือที่ขึ้นชื่อในจังหวัดเชียงราย
ใครที่มาเชียงรายห้ามพลาดเลยทีเดียว
ก่อนเข้าร้านบริเวณหน้าร้านก็จะมีมุมถ่ายรูปให้เช็คอินเพียบ ยิ่งสายถ่ายรูปต้องชอบแน่ๆ ต่อไปเข้าไปใน
อาหารเหนือดั้งเดิมและอาหารภาคกลางรสเด็ดที่ตะวันวาเจียงไฮ้
วันนี้
รออาหารหญิงก็มาเดินเล่น มีแปลงผักปลอดสารพิษด้วย น้องไก่ซิลกี้ยังอยู่ น้องน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลย หญิงเห็นใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปด้วย
พาเพื่อนพาคนรักมาสังสรรค์หรือว่ามานั่งชิลๆกันได้เลยค่ะ และนี่เลยค่ะโซนใหม่ของร้านตะวันวานะคะ
ค่ะ
ที่กำลังจะเปิดใหม่ให้ใช้บริการในต้นเดือนหน้านั่นเองค่ะ เป็นบ้านนอร์ดิกกับทรง เอ นะคะ ภายในบ้านเนี่ยก็จะมีแอร์ด้วยค่ะ สามารถใช้บริการได้ฟรีเลยนะคะ ใครที่อยากจัดประชุมจัดสัมมนาหรือว่าอยากทานข้าวเป็นหมู่คณะก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ ดูร้านมา
เริ่มบรรเลงเพลงตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มเลยนะ แล้วที่ทุกคนเห็นเนี่ยไม่ใช่บ้านพักนะคะ แต่ว่าเป็นโซนรับรองใหม่ ซึ่งการตกแต่งภายในก็คือดูสวยแล้วก็รักชูมากๆนะคะ และจะบอกว่าที่เนี่ยจะจองห้องแอร์หรือว่าหิ้วเครื่องดื่มมาเองเนี่ยเขาก็ไม่คิดตังค์เพิ่มอีกต่างหาก คือเขาขายกันเอาสังคมเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย และจะบอกว่าที่นี่คนเยอะมากนะคะ เยอะแบบนี้ทุกวันเลย ยังไงก็อย่าลืมโทรมาจองกันก่อนนะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันถึงห้าทุ่มเลย ส่วนข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะใส่ไว้ให้ในคำอธิบายเลย
อย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะ